นี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โปรเซสต่างๆของเกียร์นาสูตัวจะเป็นการจับเล็กนะอาจริงๆเป็นการ โอ้จะอาจารย์โกนะเก้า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  จะอธิโจมอสังกระยังเคยอยากโอ้ยจุงตรงกลางเนี่ย ดาที่อาสังกรอนเก้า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 หลังเก้าหลังเก้าหลังเก้าหลัง
เก้าหลัง เก้าหลัง
ขอองค์ปู่เทพจงเสด็จเกิด
วิริยะทานังมหาพุทโธวิริยะทานังมหาธรรมโมวิริยะทานังมหาสังโฆข้าพเจ้าขอแผ่บุญกุศลเพื่อเป็นทานบุญนิมิตแก่อริยเมตไตรมหายานองค์มหามุนีเจ้านาควาสนาจงประทานจิตวิญญาณสังขารให้บังเกิดเป็นพุทธทวาสนาควาสนาจงโปรดสัตว์จงเป็นแม่โพธิสัตว์เปรียบเสมือนกสิณเจ้าข้าพเจ้าขอแผ่ใบบุญอำนาจวาสนาสู่ร่างครูบาอาจารย์แม่หมอขอเจ้าจงอริยสงฆ์เป็นอริยเมตไตรมหายานอันศักดิ์สิทธิ์นิมิตตังมหายานขอให้อัญเชิญเทพไทยเทวามหายานจงลงมาตรงอนิจจังทุกขังอนัตตาให้บังเกิดเป็นเนื้อนาบุญให้เป็นพุทธทวาสอำนาจวาสนายกตานังโหตุมหาพุทโธสาธุ
64 64
เอาให้เพิ่นแม่นๆเด้อแม่หมอเอ้ย
แม่เด้อ
ให้เพิ่นแม่ ห้องให้ออกเสียงให้ฟ้าถล่มดินสะเทือนเบิ่งพระคุณท่านเอ้ยของแม่เอ้ยแม่หมอ
964
964
964
ห้องแง่งเบิ่งเอาแง่งเบิ่ง เทือนฟ้าแผ่นดิน
964
เอาอีก
964
ถามเพิ่นเบิ่งว่าซ้ำใด 100% 1000%
100% บ่
100%
สาธุจ้า
964 100%
เหลือยังทางเอา
งวดประจำวันที่1เดือนมิถุนายนนี้แม่นบ่ครับ
แม่น
อ๋อ964
ไหนจะบ่นบ่ล่างอะไรจ้า
964
3ตัวมี2ตัวนำบ่ครับ
น้องกำลัง
สองต้นในปูเทศเพิ่นว่า
สองโต้ให้มาน้ำปูเทพ
เอาละปูเทพวันที่25 4 โมงเย็นพุ่นนะครับเขาพิธีการหลวง ให้เป็นบุญญาฤทธิ์อานิสงส์
เขียนให้ได้บ่ ครับเอาเก็บไว้
ให้ คุณแม่หมอโกดไปเลย
ครับ หมอเขียนให้ได้บ่ครับ
เขียนไหนไปเลยก็ได้
คือมันเป็นอะไร
เอากระดาษปากกาไปเขียนไป
เอากระดาษปากกาแล้วไปจัดตัว
เนี่ย
แล้วจังกัน
เดี๋ยวให้เอาให้แม่หมอเขียนก็ได้ครับ
แม่หมอเขียนเลยเอาเขียนเลยเขียน
เขียนให้เพิ่นเขียนให้ลูกให้หลานแน่เนาะ
บุญญาฤทธิ์เลย
มีสามโตมีสองโตบอกะ บอกเพิ่นเด้อ
เป็นขอสองตัวน้ำสองตัวล่าง
สองโตลางมีบ่ครับ
จังจาหาลือเด้อแม่หมอเอ้ย
เก้าหก
ฟ้าถล่มดินสะเทือนเบิงซอยผักซอยดันร่วมกับผู้เทพต่อสาธารณชน มนุษย์โลกผู้มีจิตศรัทธาเพื่อบูรณาศาสตร์
เปียซาปะปะโยโนโนเปียยังเสียนะ
หีกัมมนาอัฏฐหีกัมมนาอัฏฐหีกัมมนาพุทธอาริยหีกัมมนาถหีกัมมนาพุทธหีกัมมนาพุทธ
วิจิอาจงโอยตัวเกินกระอันจึง เปียปะอัตโตเปียว
หีกัมมนาพุทธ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 หีกัมมนา
สองหก
สอง
สองหก
เอาลองเบิ่งมันเป็นเพิ่น FC เพิ่นต้องกันเบิ่งเพื่อเป็นบุญญาฤทธิ์
ครับ
เพิ่นพร้อมที่สร้างองค์พระประธานองค์ใหญ่ร่วม
โชค
ซื้อแม่หมอหยังเนาะเปิดน้ำ
จักรินวิไลเลิศ
แม่หมอหยังเพิ่นก็บอกไปแล้ว
สักนลินใช่ไหมครับ
สัตตลิน
สักกลิน
สัตลิน
วิไลเลิศ
วิไลเลอร์ ครับ
อันนี้ส่งแล้วอ่านนาให้เพิ่นถ่ายรูปเอาถ่ายรูปเอา
ชัดเจนครับ964 แล้วก็
เก้าหกสี่
26ครับ
สองหก
งวดประจำวันที่1เดือนมิถุนายน 2568
เพิ่นมารวมบุญเปิด มารวมบุญเปิดเพื่อสร้างบูรณะเสถียร โคดมมหามุนีองค์พระปฏิโมกข์มหายาน
เก้าหก
ครับ
เป็นแนวทาง แนวทางไว้จะ วันที่1 มิถุนายน
264 กับ 26 นะครับประจำวันที่
เก้า
1 มิถุนายน
เก้าเก้า เก้า
964
964 964 กับ 26 นะครับ ประจำวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ นะครับใครที่ชอบก็ติดตามนะครับกับแม่หมอ
เรียกสั้นๆว่าแม่หมออะไรเนาะ
ในวัน
มีซื้อเหรียญบ่ครับแม่หมอ
หนู
ซื้อหนู
แม่หมอ
แม่หนู แม่หมอหนูเนาะ
เป็นไงแม่หมอหนูครับ
ครับผม แม่หมอหนู
แม่หมอหนู
ครับ
อนุโมทนากันครับขอบคุณแม่หมอหนูมากๆนะครับ
คร
วันที่ 1 มิถุนาเด้อค่ะ
ับผมขอบคุณครับผ ม
สาธุสาธุจ้า
ครับ นะจบแล้ว
อาสัตนาโกโรจงตรีเมจะสัตยนาเฮ้ยเจ้าจับตัวเรามาเกียเนี่ยเจอมันกระคือจะโยตะกี้เสียอะไรเกีย
ครับ เป็นกระได อีกสักตัวหนึ่งบอกครับ สามตัวนี้เป็นเพื่อนบ้านบ่เนาะเฮ้ยอย่าง
แม่น
อ๋อเพื่อนบ้านนะ
ลาว
เพื่อนบ้าน ประเทศ
ลาว
ลาวคนละเนาะ
ลาว
ลาวพัฒนามี
35
35
352 เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
อ่ะเพื่อนบ้านครับ 352
พัฒนาเราพัฒนาเพื่อนบ้านให้ของเราเจริญรุ่งเรือง
ตัวนี้คือเพื่อนบ้าน
ครับพัฒนา เพื่อนบ้านลาว นะครับก็ขอบคุณนะครับ
ลาวพัฒนาเด้อค่ะอันนี้เป็นลาวพัฒนาวันที่
แม่หมอหนู
หมอหนูตัวนี้คือเลขเพื่อนบ้านอ่ะโชว์เลข
วันจันทร์เนาะ
รัฐบาลไทยให้เบิ่งอีกจักเทื่อหนึงนะครับ
352 352 เป็นลาวเพื่อนบ้าน
เลขรัฐบาลไทย
อ่ะนี่ตัวนี้คือรัฐบาลไทยเนาะ
ในรัฐบาลไทยนะครับประจำวันที่
ครับ
1 มิถุนายน
อันนี้รัฐบาลเนาะค่ะ
ครับ
นะครับ
964 26งวดวันที่ 1มิถุนาเด้อค่ะตัวนี้
2568 นะครับขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆกับตัวเลขที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือตัวเลข 9 6 4 2 6 9 6 4 กับ 26 เนาะนะครับ
ครับครับผม
สาธุสาธุขอให้ทุกคนมีเงินในกระเป๋าขอให้ทุกคนร่ำรวยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับแม่หมอครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับสวัสดี
อายก